คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพรอุษาทวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพรอุษาทวยทนให้คุณมาลัยองคศิลป์ให้คุณสุรีบุญรอดและให้ร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทอง ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพสีปัทมกุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จิต เราเรียกกันว่าอเหตุกะบุคคลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุคติบุคคลก็ได้ อเหตุกะบุคคล หรือทุคติบุคคลก็ได้มีชื่อเรียกต่างกันนะครับนะ อ่าต่างกันพอเข้าใจแล้วนะ อบายภูมิสี่ นี่พูดตัวอย่างเพียงเดียวนะฮะไอ้ตัวไอ้ด่างก็พอแล้วนะ นรกเปรตอสุรกายเหมือนกัน นะปฏิสนธิแล้วก็เป็นภวังค์ เป็นภวังค์แล้วก็ขึ้นสู่วิถีแล้วก็ลงสู่ ภวังค์แล้วก็ ขึ้นสู่วิถีแล้วก็ในที่สุดก็ สิ้นชีวิตนะเราเรียกกันว่าตาย ชีวิตของมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสัตว์ในอบายภูมินะฮะยกตัวอย่างมาให้ดูสัตว์ใน ต่อไปครับ นะ ต่อไป นะก็คือ ปฏิสนธิที่เป็น กุศลนะผลของกุศลเรียกว่ากามสุคติปฏิสนธิ กามสุคติปฏิสนธินะมีสองนะครับดูดีนะอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก อุเบกขาสันติรณกุศลวิบากเมื่อกี้อุเบกขาสันติรณ อกุศลวิบาก ตอนนี้เป็นอุเบกขาสันติรณ กุศลวิบาก อุเบกขาสันติรณกุศลวิบากเป็นผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ อธิบายผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุสักหน่อยนึงนะ และเราก็จะได้ระมัดระวังอย่าให้กุศลของเราเป็นกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ ไม่งั้นเราจะขาดทุนบางทีลงทุนทำบุญไปเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เสร็จสับแล้วมานั่งเสียใจกลุ้มใจด่าเย็นด่าเช้า บุญที่ทำไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลยเหลือเพียงเป็นอเหตุกะกุศลวิบาก มีปฏิสนธิเป็นอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก อุเบกขาสันติรณกุศลวิบากย่อมเกิดทำให้เกิดในมนุษยภูมิ และในจาตุมหาราชิกาภูมิครับ นำเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้นะนำเกิดเป็น เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาก็ได้ แต่ว่าเป็นผู้มีปัญญาน้อยจึงพิการมาแต่การกำเนิดสิบประการ นะฮะทำบุญที่เป็นบุญที่ไม่ประกอบด้วยเหตุจึงเรียกว่า อเหตุกะกุศลวิบาก ไม่ประกอบด้วยเหตุคืออเหตุกะ กุศลวิบาก ใครทำบุญประเภทอเหตุกะกุศลวิบาก ก็คือเป็นบุญที่ทำแบบไม่เต็มใจทำ หรือเต็มใจทำจะเกิดเสียดายทีหลัง นะ เต็มใจทำครั้งแรก พอหลังจากนั้นไม่นานก็ด่าเย็นด่าเช้า นะเกิดเสียดาย ก็เกิดเสียดายไม่พอไปขอคืนอีกต่างหาก เออขอคืนไม่ได้ก็ด่าเย็นด่าเช้าอีก ผลบุญมีนะฮะ แต่ถูกลดมาเหลือเป็นอเหตุกะกุศล จึงทำให้ได้ผลเป็นอเหตุกะ วิบาก นะให้เราได้เข้าใจ ฉะนั้นอุเบกขาสันติรณะวิบาก จึงทำหน้าที่ เกิดในภพใหม่ให้เป็นคนพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะสิบประการ สิบประการหนึ่งตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด สองหูหนวกตั้งแต่กำเนิด กรณีที่ตาบอดภายหลังไม่ใช่นะฮะ ในกรณีนี้ต้องหมายถึงตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่กำเนิดมาเลยคลอดมาตาบอดมาแต่กำเนิดเลย แล้วพิการทางหูมาตั้งแต่แรกเกิดเลยนั่นคือผลของอุเบกขาสันติรณะนะครับ จมูกเสียมาตั้งแต่กำเนิด จมูกบี้จมูกโหว่มาตั้งแต่กำเนิด เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิด อันนี้เป็นผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุมีอุเบกขาสันติรณะวิบากครับนะ เป็นใบ้มาตั้งแต่กำเนิด โง่ผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนับหนึ่งไม่ถึงสิบ นะจำอะไรไม่ได้เราเรียกกันว่าปัญญาอ่อน ที่จริงปัญญาไม่มีไม่ใช่ปัญญาอ่อนนะ ปัญญาไม่มีโง่เง่าผิดปกติ หกเป็นบ้าตั้งแต่กำเนิดนี่ผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุนะ เจ็ดเป็นบัณฑิต นะเป็นบัณฑิต แปด ผู้ปรากฏสองเพศ นะ เก้าเป็นผู้ไม่มีเพศปรากฏ สิบผู้ติดอ่างมาตั้งแต่แรกเกิดเป็นกำเนิดเลย อ่า เป็นบัณฑิตก็หมายถึง ตัวเองผู้เป็นผู้หญิง นะแต่มีเพศเป็นผู้ชาย ตัวเองเป็นผู้ชาย แต่มีความรู้สึกเป็นผู้หญิง ค่ะ มีมีเพศเป็นเป็นผู้หญิง แต่แต่งตัวผู้ชายไม่ยอมเป็นหญิงนะ แต่ในตัวเองนะมีเพศเป็นผู้หญิง ต้องระวังนะ แต่เห็นเขาแต่งตัวผู้ชายแล้วไปกอดเขาสิเขา สะดุ้ง ไม่ได้ไม่ได้ เอามีแต่ก่อนที่ไปรถตัวเรา เขาเป็นผู้หญิงนะฮะ แต่ว่าเขาแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่เขาก็จะมีความรู้สึกในในในใจของเขาว่า มาเป็นผู้หญิง แต่เขาชอบความเป็นผู้ชายก็แต่งตัวเป็นผู้ชายแต่เวลาเข้าห้องน้ำเขาไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง พวกไล่ออกมา นี่ไม่ใช่ห้องผู้ชายไม่เอาฉันเป็นผู้หญิงนะครับไปเถียงเขา เอาไปเถียงกันเข้าห้องน้ำ แล้วก็มาเล่าให้เราฟังโดนมันแห่ไล่มามาว่าฉันเป็นผู้ชาย เอาคุณแต่งตัวแบบนี้เขาบอกเป็นผู้ชายนี่ ก็จะชอบแต่งกันอย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้เพศเดียวแต่มีเพศตรงกันข้าม นะผู้ปรากฏสองเพศในตัวคนเดียวมีเพศปรากฏสอง นะ นี่เรียกอุปโตไพชนะ และก็ผู้ไม่มีเพศปรากฏเพศหญิงก็ไม่มีเพศชายก็ไม่มี เกลี้ยงเลยไม่มีความเป็นหญิงเป็นชายในตัวเองเลย และสุดท้ายสิบประการคือติดอ่าง เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่บกพร่อง บกพร่องหลายๆอย่างสิบอย่างดังกล่าวแล้วเนี่ย เป็นผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุนะท่านทั้งหลายกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยากเย็นเข็ญใจ พอได้เป็นมนุษย์กลับพิการ ต้องไปดูเบื้องหลังทำไมจึงเป็นมนุษย์และพิการทั้งสิบประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็ทราบว่า ทำบุญ ไม่ประกอบด้วยเหตุหนึ่ง ทำอย่างเสียไม่ได้ นะสองทำด้วยความโกรธ ทำด้วยความไม่พอใจ ห้า สาม ก็คือทำบุญแล้วเกิดความเสียใจทีหลัง ห้าเสียดายทีหลัง สี่ ทำบุญแล้วก็เกิดเสียดายไปขอคืน มีอยู่หลายอย่าง นะอาการต่างๆเหล่านี้นะ มันไปกิน ไปทำลายกุศลให้เหลืออุเบกขาสันติรณะ บุญที่ประกอบด้วยเหตุ ถูกกิเลสก่อกินจนกระทั่งหมดเหตุ เหลือเป็นอุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก อุเบกขาสันติรณะกุศลวิบากก็มีปฏิสนธิจิตชื่อว่าอุเบก สันติรณะนะ อุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก ทำหน้าที่ปฏิสนธิ นะตาบอดตั้งแต่กำเนิดหูหนวกตั้งแต่กำเนิดจมูกพิการเป็นใบ้เป็นบ้า ต่างๆทั้งสิบประการนี้นะฮะล้วนเป็น ผลของกุศลที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ จิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธินี้มีชื่อเรียกว่าอุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก นะฮะ อันนี้คือปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันติรณะกุศลวิบากส่วนเทวดาที่ไปสนธิด้วยมหาวิบากที่เป็นทวิเหตุกะหรือติเหตุกะจะไม่พิการ หรือบ้าไป แต่ประการนะเทวดา อ่าเทวดาก็มีอาการทั้งสิบประการนี้ได้นะท่านทั้งหลายนะ
โอวาทปาติโมกข์เป็นมรดกของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆและองค์ก่อนๆก่อนองค์ก่อนๆไม่รู้ว่าต่อมากี่องค์แล้วนะครับ โลกนี้ มีความมืดเกิดก่อน ความสว่างเกิดที่หลัง
ความมืดเกิดพร้อมกับโลก ความสว่างเกิดพร้อมกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว จิตใจของคนเราก็เกิดพร้อมกับความไม่รู้ ความไม่รู้เกิดพร้อมกันกับเราท่านทั้งหลาย ความรู้แจ้งตามความเป็นจริงก็เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้ความรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริง อันความรู้แจ้งตามความเป็นจริงนั้นอาศัยพระพุทธเจ้า จึงมีที่เราเรียกกันว่าธัมมะ ส่วนความไม่รู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงก็อาศัยโมหะ ฉะนั้นชีวิตเราทุกคน เกิดมาพร้อมกับโมหะ คือไม่รู้ความเป็นจริง ผมใช้คำพูดแรงๆว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับความโง่ โกรธไหมครับ ท่านผู้ชมโกรธไหมถ้าผมบอกว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความโง่ นะ อย่าโกรธผมนะฮะ ถ้าโกรธผมมาจนนะ ถ้าไม่โกรธผมจะรวย เพราะผม นะให้สติให้ปัญญา ให้บุญที่ควรที่จะได้รับด้วย นั่นถ้าโกรธผมถ้าก็เลยไม่ได้บุญก็เลยจนบุญ นะ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระเราก็จะต้องคิดถึง คิดถึงธัมมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์ คิดถึงพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เองแล้ว ก็นำธัมมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้น มาแสดงให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริงกัน แม้ธัมมะที่เราจะเรียนกันต่อไปนี้ ก็เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริง ตรงตามความเป็นจริง บาลีที่แสดงในโอวาทปาติโมกข์นั้นมีอยู่สาม สามวรรค คือ สัพพปาปัสสะอะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทะปนัง แปลเป็นภาษา ไทยโดยสังเขปก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส นั่นเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะสอนอย่างนี้ และก็สอนโอวาทปาติโมกข์ เฉพาะ วันมาฆบูชา หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วเก้าเดือน จะเป็นอย่างนี้ทุกพระองค์ไป ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญ มีบุญ ได้เกิดทันธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้ว่าจะเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าก็เหมือนทัน เกิดไม่ทันก็เหมือนทัน แม้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สองพัน ห้าร้อย สองพันหก สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเข้าปีนี้ ห้าสิบหก ปีปีนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนิพพานไปแล้ว ปรินิพพานไปแล้ว สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ปี แต่พระพุทธเจ้า ก่อนจะปรินิพพาน แต่งตั้งตัวแทนพระพุทธเจ้าไว้ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เราอย่าคิดว่าเราไม่มีพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าทิ้งเราไปแล้ว ไม่ใช่เลย นะ พุทธเจ้าไม่ได้ทิ้งเราไป แต่งตั้งตัวแทนเอาไว้ คือธัมมะกับวินัย เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า ทำไมพระพุทธเจ้าต้องทิ้งเราไป ไม่ทิ้งไม่ได้เลย เนาะ เพราะพระพุทธเจ้า ความเป็นพระพุทธเจ้าก็อาศัยขันธ์ห้าเป็น ขอให้เราได้เข้าใจตรงนี้ ความเป็นพระพุทธเจ้าก็อาศัยขันธ์ห้าเป็น แล้วขันธ์ห้าเนี่ย ยุติธรรมที่สุด ไม่ลำเอียงใคร ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็น พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีหรือจักรพรรดิ รวมถึง เทวดาทั้งหลาย แล้วก็รวมถึง พระพุทธเจ้าด้วย ให้ความยุติธรรมเท่ากัน ที่ไหนมีขันธ์ห้าที่นั้นมีความไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วก็ต้องตาย เราได้เห็นนะครับ ธัมมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงแสดงนั้น ล้วนเป็นอริยสัจจะ ความเป็นจริงในระดับ ประเสริฐ พระพุทธเจ้าก็มีขันธ์ห้า เราทุกคนก็มีขันธ์ห้า ทั้งหมดนะฮะ เขาเรียกกันว่าปัญจโวกาลภูมิ ภูมิที่มีขันธ์ห้า เป็นเทวดาก็มีขันธ์ห้า เป็นมนุษย์ก็มีขันธ์ห้า เป็นพระโพธิสัตว์ก็มีขันธ์ห้า เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มีขันธ์ห้าแม้เป็นพระพุทธเจ้าก็มีขันธ์ห้า ตอนนี้ขันธ์ห้าเนี่ย มันมีของแถมอยู่ในตัวมัน เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วก็ต้องตาย นี่คือ ปุถุชนทั่วๆไป ตอนนี้พระพุทธเจ้าพ้นจากความตาย พระพุทธเจ้าพ้นจากความตาย อริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าคือพระอรหันต์ทั้งหลาย มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า อริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า พ้นจากความตาย พ้นจากความตายก็มีทางเดียวเข้าถึงปรินิพพาน ดับขันธ์ห้าไม่ให้เหลือ นั่นคือพ้นจากขันธ์ห้า เราท่านทั้งหลายยังไม่พ้นจากขันธ์ห้า เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วก็ต้องตาย ตอนนี้อยู่ระหว่าง แก่กับเจ็บป่วย รออะไรอยู่เราท่านทั้งหลาย รอตาย ตายแล้วก็มีอะไรรออยู่อีก เกิดรอเกิดแล้วก็แก่รออยู่แก่แล้วก็เจ็บป่วยรออยู่ เจ็บป่วยแล้วก็ตายรออยู่ นี่คือความเป็นจริงของชีวิต ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพ้นจากความตาย เข้าถึงปรินิพพานแล้ว แต่ก่อนจะปรินิพพาน ก็ห่วงใยหลัก จึงได้ตั้งตัวแทนเอาไว้ แล้วตัวแทนที่ตั้งนี่ไม่ตั้งไว้กับขันธ์ห้า ท่านทั้งหลายครับ ตัวแทนที่ตั้งไว้นี่ไม่ตั้งกับขันธ์ห้า เพราะทุกอย่างตั้งไว้กับขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันก็ไม่เที่ยง ขันธ์ห้ามันก็เกิดแล้วมันก็ต้องดับ ขันธ์ห้ามันก็ไม่ได้เป็นอนัตตา มันก็เป็นอนัตตา น่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปห้ามไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าตั้งตัวแทนไม่ตั้งไว้กับขันธ์ห้า แต่ตั้งไว้กับสัทธธัมมะ ธัมมะที่แสดงด้วยเสียงชี้แจงด้วยเสียงเรียกว่าสัทธธรรมได้แก่ธัมมะกับวินัย ฉะนั้นตอนนี้เราท่านทั้งหลาย เกิดมาแล้ว ไม่ได้พบพระพุทธเจ้า แต่ก็ได้พบ ถึงไม่ได้พบพระพุทธเจ้าก็ได้พบ คือพบตัวแทนที่พระพุทธเจ้าแต่งตั้งไว้ ได้แก่ธรรมะกับวินัย ตอนนี้ธรรมะกับวินัยมีอยู่ที่ไหน ที่นั่นคือพระพุทธเจ้า ฉะนั้นให้เราได้เข้าใจตรงนี้ซะ และเราก็มั่นใจว่าเออ ถึงเราจะเกิดไม่ทัน พระพุทธเจ้า แต่เราก็ยังทันธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราได้รู้ความเป็นจริง ว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ อยู่ในฐานะเป็นธรรมะกับวินัย ฉะนั้นเราเคารพธรรมะ วินัยก็ได้ชื่อว่า เคารพพระพุทธเจ้า ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทำลายธรรมะ ทำลายวินัย ก็เท่ากับเราทำลายพระพุทธเจ้า เคารพพระพุทธเจ้า ได้บุญไหมครับ ได้บุญ เคารพพระพุทธเจ้า ได้บุญ แต่ทำไมเคารพพระพุทธเจ้า กลับทำลายพระพุทธเจ้าถามว่าได้บาปไหม แน่นอนครับ ท่านผู้ชมตอบเองได้ เคารพพระพุทธเจ้าได้บุญ ทำลายพระพุทธเจ้า ก็ได้บาป ทำลายพระพุทธเจ้า ได้บาปหนักตอนนี้ยังตกอยู่ในนรกอยู่คือเทวทัต เทวทัตทำลาย
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพรอุษาทวยทนคุณมาลัยองคศิลป์คุณสุรีบุญรอดร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย